ขุนช้างขุนแผน บุพเพเปลี่ยนผัน ตอนที่หนึ่ง สหายวัยเยาว์และประกายแรกแห่งบุพเพ แสงทองยามรุ่งอรุณท่าทาเรือนไม้ริมคลองเมืองกาญที่เงียบสงบ เสียงเจื้อยแจ้วของนกนานาพันธุ์ดังระงม คลอเคล้ากับเสียงแขวงคว้างของคมดาบ ที่วากผ่านอากาศอย่างต่อเนื่องจากลานดินกว้างข้างเรือน พลายแก้ว ในวัยเพียง สิบห้า ปีกำลังซ้อมดาบอย่างคล่องแคล่วว่องไว แม้รูปร่างจะยังไม่กำยำเท่าชายหนุ่มเต็มตัว แต่ท่วงท่าที่พลิ้วไหว แต่แฝงด้วยพละกำลัง ก็บ่งบอกถึงพรสวรรค์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ใบหน้าหล่อเหลาหมดจด ผิวพรรณผ่องใสราวน้ำนม เส้นผมยาวสลวยสีดำขลับ ถูกรวบครึ่งศีรษะ เผยให้เห็นดวงตาคมกริบที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทว่าแฝงประกายเจ้าเล่ห์ขี้เล่นอยู่เสมอ รอยยิ้มบางๆ ปรากฏที่มุมปากเมื่อนึกถึงเพื่อนรักที่มักจะงัวเงียตื่นสายจนโดนเขาแซวทุกครั้งไป ไม่นานนัก เสียงฝีเท้าหนักๆของใครบางคนก็ดังตึงตังเข้ามาใกล้ พลายแก้วชะงักดาบ หันไปมอง ก่อนจะหลุดหัวเราะหึ่ๆ เมื่อเห็นเจ้าของร่างกลมป้อม หน้าตาคล้ายซาลาเปานึ่งพึ่งสุกกำลังเดินกระเพลกคำเพลกเข้ามา ขุนช้างในวัยไล่เลี่ยกัน แม้จะยังไม่ลงพุงเท่าผู้ใหญ่เต็มตัว แต่ก็มีสรีระที่แตกต่างจากพลายแก้วอย่างชัดเจน ผิวพรรณค่อนข้างคล้ำกว่า ดวงตาเล็กเรียวดูซื่อๆ และมักจะแดงก่ำนิดๆ เวลาถูกแกล้งจนโมโหหรือเขินอาย ไอ้แก้ว เจ้ามันร้ายกาจนัก มาซ้อมดาบแต่เช้า ไม่ยอมรอข้าเลยนะ ขุนช้างบ่นอุบอิบ พลางใช้มือเท้าเอว หอบหายใจ แก้มยุยยุยแกงเรื่อจากการวิ่งแข่งกับเวลาที่สายโด่งแล้ว พลายแก้วหัวเราะร่า ยกดาบขึ้นกอดออก รอเจ้าก็คงได้ซ้อมตอนเที่ยงพอดีสิไอ้ช้าง ตัวก็แค่เนี้ย วิ่งแค่หน้าเรือนยังหอบเป็นหมาหอบแดด น้ำเสียงหยอกเยา แต่แววตานั้นกลับเต็มไปด้วยความเอ็นดู พูดจาหมาหมาข้าก็เพิ่งตื่นนี่หว่า ขุนช้างทำแก้มป่อง ปัดมือพลายแก้วที่ยื่นมาจะยีหัวออก ก่อนจะเดินไปทรุดตัวนั่งแมะลงบนแคร่ไม้ไผ่ที่ตั้งอยู่ริมสนามซ้อม ดวงตาเล็กเรียว เหลือบมองดาบในฝักของพลายแก้วด้วยแววตาชื่นชม เจ้าเก่งขึ้นเยอะเลยนะ ดาบของเจ้าพริ้วราวกับสายน้ำ แน่สิ ข้าก็ตั้งใจฝึกนี่นา พลายแก้ววางดาบลงบนพื้น เดินเข้าไปนั่งลงข้างๆขุนช้างอย่างสนิทสนมจนหัวไหล่ชนกัน กลิ่นหอมจางๆจากเหงื่อที่ปนกับกลิ่นกายของพลายแก้ว ลอยมาเตะจมูกขุนช้าง ทำให้หัวใจของเขาเต้นระรัวอย่างประหลาดทุกครั้ง เจ้าก็ควรหัดบ้างนะ ไม่งั้นใครจะปกป้องเจ้าได้ ใครใช้ให้ปกป้อง ข้าก็มีพ่อมีแม่นี่ ขุนช้างรีบสวนกลับ ปากบอกปฏิเสธ แต่ในใจกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดทุกครั้ง ที่พลายแก้วแสดงความห่วงใย แม้จะเป็นในแบบที่ชอบแกล้งกันก็ตาม เขาไม่รู้ว่าทำไมแค่คำพูดง่ายๆของพลายแก้ว ถึงทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงได้ขนาดนี้ ไม่ใช่แค่ตอนโดนแกล้ง แต่เป็นทุกครั้งที่อยู่ใกล้ หรือแม้แต่ตอนที่ได้ยินเสียงหัวเราะของพลายแก้ว ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่จำความได้ บ้านเรือนอยู่ติดกัน พ่อแม่ต่างก็เป็นสหายที่สนิทสนมกัน พลายแก้ว ผู้เป็นบุตรชายคนเดียวของขุนไกรพลพลาย และนางทองประศรี ส่วนขุนช้างเป็นบุตรของขุนศรีวิชัย และนางเทพทอง ด้วยวัยที่ใกล้เคียงกันทำให้ทั้งสองเติบโตมาด้วยกันราวกับเป็นพี่น้อง พลายแก้วมักเป็นฝ่ายก่อเรื่องซนๆ และขุนช้างก็มักจะเป็นผู้ตามและคอยช่วยเหลือเสมอ ขุนช้างรู้ดีว่าพลายแก้วเก่งกว่าเขาในทุกๆด้าน ทั้งวิชาดาบ การเรียนรู้และการเจรจา แต่เขาก็ไม่เคยรู้สึกอิจฉาเลยแม้แต่น้อย มีแต่ความภาคภูมิใจในตัวเพื่อนรักคนนี้ และความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก มันลึกซึ้งกว่าคำว่าเพื่อน แต่มันจะคืออะไร เขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะคิด นี่เจ้ายังง่วงอยู่เหรอ พลายแก้วหันไปมองหน้าขุนช้างที่ตอนนี้เริ่มหาวอดวอด ปากเล็กๆของขุนช้าง อ้ากว้างจนเขาอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นไปปิดให้เบาๆ สัมผัสอุ่นๆจากปลายนิ้วของพลายแก้วทำให้ขุนช้างสะดุ้งเล็กน้อย ใบหน้าแดงขึ้นมาทันที เปล่า แค่ แค่เมื่อคืนอ่านตำราเพลินไปหน่อย ขุนช้างแก้ตัวเสียงอ้อมแอม ดวงตาเล็กเรียว ปลายตามองพลายแก้ว ด้วยแววตาที่ซ่อนความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ พลายแก้วไม่เคยรู้เลยว่า ภายใต้ท่าทางซื่อๆ และความขี้หงุดหงิดเวลาโดนแกล้งนั้น หัวใจของขุนช้างเต้นแรงแค่ไหน ทุกครั้งที่พลายแก้วอยู่ใกล้ ทุกสัมผัส ทุกคำพูดหยอกเย้าของพลายแก้ว ล้วนสร้างความหวั่นไหวในใจของขุนช้างมาเนิ่นนาน เขาไม่รู้ว่ามันคือความรักแบบไหน แต่เขารู้แค่ว่าอยากอยู่ข้างๆพลายแก้วไปตลอด ตำราอะไรกันเจ้าคนขี้เศร้า พลายแก้วจิ้มแก้มยุยๆของขุนช้างเบาๆอย่างหมั่นเคี้ยว ไปเถอะ ไปหาอะไรกินกันดีกว่า ข้าหิวแล้ว เขาลุกขึ้นยืนตบไหล่ขุนช้างเบาๆ แล้วเดินนำไป ขุนช้างรีบลุกตามติดๆพลางบ่นหงุบหงิบ ทีนี้ล่ะรีบเชียว ไม่ห่วงสุขภาพตัวเองเลยนะ แต่ริมฝีปากก็ยกยิ้มอย่างมีความสุข วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ขุนช้างมีความสุขกับได้อยู่เคียงข้างเพื่อนรักคนนี้ ทั้งคู่เดินไปที่โรงครัว นางทองประศรีมารดาของพลายแก้วกำลังจัดสำรับอยู่พอดี พลายแก้วเดินเข้าไปกอดเอวมารดาอย่างออดอ้อน คุณแม่ขอรับ หิวแล้วขอรับ นางทองประศรียิ้มเอ็นดู ตาแก้วนี่นะ ไม่วายมาอ่อนอ้อนแม่ตลอด มาเถอะเถอะอาหารพร้อมแล้ว นางหันไปเห็นขุนช้างที่เดินตามมา ก็ยิ้มต้อนรับ มามาตาช้าง มานั่งด้วยกัน แม่ทำกับข้าวที่ตาช้างชอบไว้ด้วยนะ ขอบคุณขอรับคุณอา ขุนช้างยิ้มกว้าง เขาชอบมาที่เรือนพลายแก้วเสมอ เพราะนางทองประสีใจดีและทำอาหารอร่อยทุกอย่าง ระหว่างมื้อเช้า พลายแก้วก็ไม่วายแกล้งขุนช้างไม่หยุด ไอ้ช้าง กินอะไรน่ะ เลอะเทอะเหมือนเด็กๆเลย พลายแก้วยื่นมือไปปาดข้าวที่ติดมุมปากขุนช้างออกให้ กินดีๆหน่อยสิ ขุนช้างสะดุ้งเฮือก ใบหน้าแดงก่ำขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อปลายนิ้วเรียวของพลายแก้วสัมผัสที่ริมฝีปากของเขา ข้า ข้ากินของข้าอยู่ดีๆ เจ้ามายุ่งอะไร เขากลบเกลื่อนความเขินด้วยการทำเสียงดุ แต่นางทองประสีได้แต่ยิ้มมองลูกชายทั้งสองที่หยอกล้อกันอย่างเอ็นดู พวกเจ้าสองคนนี้นะ โตจนป่านนี้ยังเล่นกันเหมือนเด็กๆ ไม่รู้จักโต นางทองประสีส่ายหน้าเบาๆ แต่ในใจกลับอิ่มเอมใจที่เห็นทั้งคู่รักกัน หลังจากอิ่มหนำสำราญ ขุนช้างช่วยนางทองประสีเก็บสำรับ พลายแก้วเดินไปนั่งพิงเสาเรือน ปลายตามองขุนช้างที่ขยันขันแข็ง ดวงตาคมกริบของเขาไม่ได้มีแค่ความขี้เล่น แต่มีความคิดบางอย่างฉายวาบขึ้นมา พลายแก้วรู้ดีว่าขุนช้างดูแลเขาดีแค่ไหน ไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน ขุนช้างก็มักจะคอยจัดการให้เสมอ ยิ่งกว่าน้องชายเสียอีก ความผูกพันที่ก่อร่างสร้างตัวมานานปีทำให้พลายแก้วรู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่อยู่ใกล้ขุนช้าง แต่ความรู้สึกนั้นมันยังคงอยู่ในกรอบของคำว่า เพื่อนรักไม่เคยเกินเลยไปมากกว่านั้น ไอ้ช้างไปฝึกดาบอีกหน่อยไหม พลายแก้วตะโกนชวน ขุนช้างที่กำลังล้างจานชะงัก พอแล้วข้าเมื่อย เจ้าก็ซ้อมเองไปเถอะ เขาตอบกลับไป แต่ไม่นานก็วางจานในมือ แล้วเดินตามพลายแก้วไปที่ลานซ้อมอีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะบ่นแค่ไหน เขาก็ปฏิเสธคำชวนของพลายแก้วไม่เคยได้เลย พลายแก้วยิ้มกริ่มเมื่อเห็นขุนช้างเดินตามมา เขารู้ว่าขุนช้างไม่มีทางปฏิเสธเขาได้หรอก เขาหยิบดาบขึ้นมาอีกครั้ง แล้วยื่นดาบอีกเล่มให้ขุนช้าง มานี่ เดี๋ยวข้าจะสอนเจ้าจับดาบให้ถูกต้อง ขุนช้างรับดาบมาอย่างงงๆ พลายแก้วเดินเข้ามาข้างหลังเขา ร่างกายที่สูงโปร่งกว่าเล็กน้อยโอบล้อมร่างอ้วนกลมของขุนช้าง แขนเรียวยาวของพลายแก้วโอบรอบเอวขุนช้าง มืออีกข้างหนึ่งทาบทับลงบนมือของขุนช้างที่กำด้ามดาบอยู่ ลมหายใจอุ่นๆของพลายแก้วเป่ารดต้นคอขุนช้างทำให้เขารู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัว จับดาบให้แน่นๆแบบนี้ เสียงทุ้มนุ่มของพลายแก้วกระซิบอยู่ข้างหู ขุนช้างยืนตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นรัวจนแทบจะทะลุออกมาจากอก เขาได้แต่ภาวนาให้พลายแก้วไม่ได้ยินเสียงหัวใจที่บ้าคลั่งของตัวเอง กลิ่นกายของพลายแก้วหอมจางๆ ผสมกับกลิ่นดินและเหงื่อจากการฝึกซ้อม มันเป็นกลิ่นที่ขุนช้างชื่นชอบมาตลอด กลิ่นที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น พลายแก้วค่อยๆ ขยับมือของขุนช้างให้วาดดาบไปตามทิศทางที่ถูกต้อง การเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยพลังทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของพลายแก้ว ความใกล้ชิดนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับลอยอยู่ในอากาศ ความสุขเอ่อล้นจนแทบจะควบคุมไม่ได้ เจ้าเก่งขึ้นเยอะเลยนะ พลายแก้วเอ่ยชม เมื่อขุนช้างสามารถวาดดาบได้ตามที่เขาบอก เห็นไหม แค่ตั้งใจก็ทำได้แล้ว ขุนช้างพยักหน้าหงึกงัก ไม่กล้าหันไปมองหน้าพลายแก้ว เพราะกลัวว่าความรู้สึกทั้งหมดที่มีจะถูกเปิดเผยออกไปทางสายตา พลายแก้วปล่อยมือออกจากขุนช้าง แต่ขุนช้างยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่ ปลายดาบชี้ลงพื้น หัวใจยังคงเต้นระรัวไม่หาย เป็นอะไรของเจ้า พลายแก้วเลิกคิ้วมองอย่างสงสัย ยืนตัวแข็งเป็นท่อนไม้เชียว ปะ เปล่า ขุนช้างรีบปฏิเสธเสียงสูง ก็ ก็เจ้าสอนดีนะสิ ข้าเลยตั้งใจฟัง เขาแก้ตัวน้ำขุ่นขุ่น พลายแก้วหัวเราะร่วน ขยี้หัวขุนช้างอีกครั้งอย่างเอ็นดู ในขณะนั้นเอง เสียงม้าฮี่ดังมาจากหน้าเรือน เสียงฝีเท้าหนักๆของบุรุษผู้หนึ่ง เดินเข้ามาในเขตเรือนของพลายแก้ว พลายแก้วและขุนช้างหันไปมองพร้อมกัน สายตาของพลายแก้วเบิกกว้างเล็กน้อย เมื่อเห็นชายหนุ่มแปลกหน้าผู้หนึ่งกำลังก้าวเข้ามาในลานเรือน รูปร่างสูงโปร่ง สง่างาม ราวกับเทพบุตร ดวงตาคมกริบ มีแววฉลาดหลักแหลม ผิวพรรณผ่องใสกว่าชายไทยทั่วไป เส้นผมยาวสยายถูกรวบขึ้นมวยอย่างเป็นระเบียบ ใบหน้าหล่อเหลาหมดจด จนแทบจะหยุดหายใจ ชุดที่สวมใส่ดูเรียบง่าย แต่กลับขับให้เขามีรัศมีน่าเกรงขามอย่างประหลาด ชายหนุ่มแปลกหน้าเดินเข้ามาหยุดยืนห่างออกไปไม่กี่ก้าว สายตาคมกริบกวาดมองพลายแก้วและขุนช้างอย่างสำรวจรวดเร็ว ก่อนจะมาหยุดที่พลายแก้ว ในตาของเขามีประกายบางอย่างที่พลายแก้วไม่เคยเห็นมาก่อน ขออภัยที่ล่วงเกินเข้ามาในเรือน ชายหนุ่มเอ่ย เสียงทุ้มนุ่ม แต่แฝงไว้ด้วยความมั่นใจ ข้าชื่อจมื่นไวย เป็นบุตรของหมื่นศรีและนางเพน ข้าได้ยินกิตติศัพท์ความสามารถของท่านมานานแล้ว จึงใคร่มาขอวิชาความรู้จากท่าน พลายแก้วยืนนิ่ง จ้องมองจมื่นไวยด้วยความรู้สึกประหลาดใจและดึงดูดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต ความรู้สึกที่ไม่ใช่แค่ความชื่นชมในความงาม แต่เป็นอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น หัวใจของพลายแก้วเต้นแรงขึ้นมาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน สายตาของเขามองจมื่นไวยอย่างไม่คลาดสายตา ราวกับว่าโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะ ขุนช้างที่ยืนอยู่ข้างๆพลายแก้ว สังเกตเห็นแววตาของพลายแก้วที่เปลี่ยนไป ความรู้สึกหงุดหงิดแปลกๆ ก่อตัวขึ้นในใจโดยไม่ทราบสาเหตุ เขารู้สึกว่าชายแปลกหน้าคนนี้กำลังเข้ามาแทรกกลางระหว่างเขากับพลายแก้ว แต่ทำไมเขาถึงได้รู้สึกแบบนี้กัน ยินดีที่ได้รู้จักขอรับจมื่นไวย พลายแก้วได้สติ เอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แต่ก็ยังคงแฝงไว้ด้วยความประทับใจที่ยากจะปกปิด ข้าพลายแก้ว ยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ให้ท่าน จมื่นไวยยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นงดงาม จนทำให้พลายแก้วรู้สึกเหมือนถูกมนต์สะกด นี่คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน แรงดึงดูดที่มองไม่เห็น ได้ก่อตัวขึ้นแล้วระหว่างพลายแก้วและจมื่นไวย โดยมีขุนช้างผู้เป็นเพื่อนสนิทที่คอยเฝ้ามองด้วยความรู้สึกที่ยังไม่ชัดเจนนัก แต่กำลังจะแปรเปลี่ยนเป็นความห่วงใย หึงหวง และความรักที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะเก็บซ่อนได้อีกต่อไป